เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบทานขนมไข่เต่าหรือว่าขนมไข่นกกระทาเหมือนกัน ยิ่งทอดให้ฟูเหลืองกรอบแบบนี้ ถูกใจมากๆค่ะ จริงๆแล้ววิธีการทำไม่ยาก แต่ว่ามีทริคนิดหน่อย เพื่อให้ขนมมีความฟูกรอบอร่อยแล้วก็กรอบนาน คลิปนี้แม่ฝนจะมาแชร์วิธีการทำอย่างละเอียด ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย ส่วนผสมที่ใช้ก็จะมีมันแครอทตามด้วยแป้งมัน น้ำตาลทราย จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายไม่ขัดสีแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ ใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูป ผงฟูแล้วก็เกลืออัตราส่วนต่างๆเดี๋ยวแม่ฝนแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ ขั้นตอนแรกจะปอกเปลือกมันกันก่อนนะคะ วันนี้แม่ฝนเลือกใช้เป็นมันแครอท ถ้าใครจะใช้เป็นมันม่วงก็ได้นะคะทุกคนค่ะ หลังจากนั้นก็ตัดหัวตัดท้ายค่ะ ควรเลือกมันที่ไม่มีแมงเจาะนะคะ เวลาทำออกมาแล้วจะมีความหอมสีสวยแล้วก็อร่อยมากๆ แล้วก็นำไปล้างให้สะอาดค่ะ พอล้างสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะหั่นให้เป็นท่อนๆแบบนี้นำไปนึ่งให้สุกนิ่มเลยนะคะ การทำแบบนี้จะได้บดง่ายๆค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 20 นาที พอมันของเราสุกนิ่มดีแล้ว ก็ใส่ลงไปในชามผสมค่ะ ใช้ที่กดๆแบบนี้ กดตอนที่ร้อนๆนะคะ จะได้บดง่ายหน่อย พอได้ความละเอียดประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่แป้งมันลงไปนะคะ แม่ฝนจะใช้ตะแกรงนะคะ ในการร่อนแป้ง ตามด้วยเกลือแล้วก็ผงฟูค่ะ ร่อนลงไปพร้อมกันได้เลย หลังจากนั้นก็ใช้มือนะคะ ค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใครจะใช้เครื่องผสมแป้งช่วยทุ่นแรงก็ได้เหมือนกันค่ะ พอได้เนื้อแป้งแบบนี้ก็ตามด้วยน้ำตาลทราย คลิปนี้แม่ฝนใช้น้ำตาลทรายไม่ขัดสีอยู่ที่ 250 กรัมนะคะ ความหวานกลางๆ ถ้าใครไม่ชอบความหวานปรับลดได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหัวกะทินะคะแม่ฝนใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูปยี่ห้อไหนก็ได้ หรือว่าถ้าใครยังเป็นมือใหม่ค่อยๆทยอยใส่ลงไปก็ได้นะคะ ค่อยๆนวดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี พอได้เนื้อเนียนละเอียดเราสามารถปั้นเป็นก้อนได้ ก็ปั้นเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะแม่ฝนจะใช้ช้อนช่วยตัก เพราะว่าจะทำให้ขนมนั้นมีขนาดที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ แล้วก็พักเอาไว้ค่ะสำหรับขนมที่เรานวดแล้ว แล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้ว ถ้าเราจะไม่ทอดหมดในวันเดียว ก็สามารถใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้นะคะ การทอดขนมไข่เต่า เราจะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปแม่ฝนจะใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะคะ รอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ปริมาณของน้ำมันกะว่าให้ท่วมขนมที่เราทอด แล้วก็หยอดขนมลงไป คนๆให้ขนมของเราเริ่มมีความฟูประมาณนี้ แสดงว่าแป้งเซ็ตตัวแล้วค่ะ เราจะใช้กระชอนนะคะ ค่อยๆกดแล้วก็คลึงๆขนมให้มีความฟูขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ การทำแบบนี้จะทำให้ขนมของเรานั้นมีความฟูกรอบนอกนุ่มในแล้วก็กรอบนานนั่นเองค่ะทุกคนค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะแม่ฝนจะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาที ขนมของเราจะมีความฟูเต็มที่เลยค่ะ ค่อยๆกดครึ่งๆ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ให้ขนมของเราสุกสม่ำเสมอกัน พอขนมเริ่มมีความสีเหลืองสวยแล้วเร่งไฟขึ้นมาหน่อยเพื่อไล่น้ำมันนะคะ หลังจากนั้นตักพักเอาไว้รอให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เริ่มเย็นตัว เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมไข่เต่าที่มีความฟูกรอบแล้วค่ะ จะทำทานเองหรือว่าทำสร้างอาชีพก็ดีมากๆ ถ้าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์ แม่ฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย